สวัสดีครับทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับคมสันแทนคำนะครับกับบริษัท THAI CAMEL นะครับ ก็คลิปนี้จะมา แสดงตัวอย่างนะครับการคำนวณหาภาระโหลดความร้อนนะครับและก็ความสามารถของเครื่องทำความเย็นในระบบงานห้องเย็นนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็คือมีโจทย์นะครับผมยกตัวอย่างโจทย์ขึ้นมานะครับ โจทย์ก็คือนะครับมีสัตว์ปีกเป็นไก่แล้วกันนะครับจำนวน 10,000 กิโลกรัมต่อวันเนี่ยนะครับ จะทำการแช่แข็งโดยวิธีการเป่านะฮะโดยบรรทุก ในรถเข็นนะครับเข็นเข้าไปในอุโมงค์แช่แข็งขนาดความกว้าง 3 เมตร ยาว 4 เมตรนะครับแล้วก็สูง 3.5 เมตร ตัวสัตว์ปีกหรือว่าไก่นะครับก็จะถูกทำให้เย็นนะครับก่อนที่จะ เข้าไปในห้อง จัดเก็บนะครับก็คือ ดึงลงมาที่ 7 องศาเซลเซียสก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะนำเข้าสู่ ห้อง storage ที่เป็นห้องติดลบ 20 องศาเซลเซียสนะครับ ภาระความร้อนจากหลอดไฟนะครับก็กำหนดไว้ที่ 200 วัตต์นะครับ การใช้แสงสว่างเนี่ยนะครับก็มีปริมาณการใช้ 16 ชั่วโมงต่อวันนะครับรถเข็นเนี่ยสามารถ ขนสัตว์ปีกได้ครั้งละ 700 กิโลกรัมต่อวันนะครับ และมีค่า ความร้อนจำเพาะที่ 0.47 กิโลกรัมต่อ กิโลจูลต่อกิโลกรัม องศาเคลวินนะครับ ผนังด้านทิศเหนือและทิศตะวันออกเนี่ยนะครับติดกับห้องเครื่องและห้องพักของนะครับ โครงสร้างของผนังทำจากกระเบื้องนะครับหนา 150 มิล แล้วก็บุด้วยฉนวนโพลียูรีเทนนะครับ หนา 150 มิลลิเมตรเช่นกันนะครับ โพลียูรีเทนก็เป็นประเภทโฟมเหลืองนะถ้าเป็นโพลีสไตรีนก็เป็นโฟมขาวนะครับอันนี้เป็นโฟมเหลืองนะครับโพลียูรีเทน ผนังด้านทิศใต้และทิศตะวันตกเนี่ยติดกับห้องเย็นนะทำด้วยกระเบื้องดินเหนียวนะครับหนา 100 มิลนะฮะ บุด้วยฉนวนโพลียูรีเทนนะครับ50มิลลิเมตรนะครับ หลังคาทำด้วยคอนกรีต หนา 150มิลลิเมตรนะครับ และปิดทับด้วย ทาเฟลนะฮะ และโรยด้วยกรวดนะครับ ทาเฟลนี่ก็เป็นพวกแผ่นยางนะครับนะ ส่วนพื้นก็เป็นพื้นคอนกรีตหนา 150มิลลิเมตรนะครับ บุด้วยฉนวนโพลียูรีเทนหนา 150มิลลิเมตรนะครับ และก็ฉาบด้วยคอนกรีตหนา 100 มิลนะครับ พื้นนะฮะ อยู่บนห้องที่มีการระบายอากาศนะครับเป็นการยกพื้นขึ้นไปนะครับนะมีการถ่ายเทอากาศใต้พื้นได้นะครับหลังคารับแสงอาทิตย์โดยตรงนะครับ ห้องเครื่อง มีการระบายอากาศอย่างดีนะครับ ดังนั้นอุณหภูมินะครับภายใน จะมีค่าเท่ากับอุณหภูมิภายนอกเท่ากับ 33 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิในการออกแบบภายในห้องเย็นนะครับ ในการแช่เนี่ยก็คือ ในการเก็บ storage เนี่ยก็อยู่ที่ลบ20 องศาเซลเซียสนะครับ ห้องกลางนะครับที่ติดกับประตูเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ 10 องศาเซลเซียสนะครับและก็ความชื้นที่ 70%นะครับ RH นะฮะ และเครื่องทำความเย็นกำหนดให้มีการเดินเครื่อง 20 ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะว่ามันต้องหยุดในการละลายน้ำแข็งด้วยนะครับ นี่คือโจทย์สมมุติขึ้นมานะครับแต่ว่าโจทย์ตรงนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนเพราะว่าอยากให้เห็นวิธีการออกแบบที่ ซับซ้อนและลึกๆนะฮะว่ามีตัวแปรอะไรบ้างมันจะทำให้เรา เห็นภาพโหลดความร้อนทั้งหมดแล้วมาเลือก เครื่องทำความเย็นได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้คือยกโจทย์ตัวอย่างขึ้นมานะครับอาจจะไม่ต้องไปสนใจเยอะนะครับแต่ให้ดูเป็นแนวทางว่าเนี่ยการออกแบบห้องเย็นนะครับว่ามันมีความลึกซึ้งขนาดไหนนะครับนะสำหรับ THAI CAMEL เราแล้วเนี่ย การออกแบบห้องเย็นเนี่ยเป็นอะไรที่ เรา ถนัดอยู่แล้วนะครับเรามาดู วิธีการ ทำนะครับนะในการหาอันดับที่1นะครับหาค่าภาระความร้อนผ่านผนังก่อนนะครับนะ ผ่านผนังเนี่ยนะครับก็ สูตรก็คือนะ Q เท่ากับ A คูณด้วยสัมประสิทธิ์นะครับคือ U สัมประสิทธิ์การนำความร้อนของผนังนะคูณด้วยเดลต้า T อุณหภูมิแตกต่างนะครับภายนอกภายในนะครับ พื้นที่ A เนี่ยเราก็เอามาพิจารณานะครับ ว่าพื้นที่ที่ ส่วนไหนที่มัน เกิดความร้อนนะครับก็เราเอามาสรุปแล้วเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ 36.5 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะคูณไปด้วย 0.153 วัตต์ต่อตารางเมตรเคลวินนะครับแล้วก็คูณด้วย เดลต้า T อุณหภูมิแตกต่างภายในภายนอกนะครับภายนอก 33 องศา และก็ภายใน 20 องศา K นะครับหรือ 4 ก็ได้นะครับตัวเดียวกันนะครับ นะ ก็ ตรงนี้นะฮะ <clears throat> ก็กดเครื่องคิดเลขออกมาแล้วเนี่ยก็ได้ 296 วัตต์นะครับนะแปลงให้เป็นกิโลวัตต์ก็เอาไป หารด้วยพันก็ได้ 0.296 กิโลวัตต์นะครับอันนี้คือพื้นที่ ที่มีการ โดนความร้อนนะครับเอามาคิดคำนวณนะครับ นะฮะ ต่อไปนะครับหาค่าภาระความร้อนที่ผ่านหลังคานะครับก็ Q เท่ากับพื้นที่ที่โดนความร้อนนะครับนะพื้นที่หลังคานั่นเองนะครับคูณด้วย U นะครับคือสัมประสิทธิ์การนำความร้อน คูณด้วยเดลต้า T อุณหภูมิแตกต่างนะครับแล้วก็หลังคานี่สำคัญนะครับต้องบวกด้วยค่า C คือค่าตัวประกอบอุณหภูมิเนื่องจากรังสีของแสงอาทิตย์ด้วยนะครับนะต้องบวกตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ เราก็ไปดูที่ว่าหลังคาเราก็ได้มาแล้วครับก็คือ 12 ตารางเมตรนะครับเอากว้างคูณยาวมานะครับในส่วนที่มันโดนแดดตรงนี้นะครับ คูณด้วยสัมประสิทธิ์ค่า U นะครับการนำความร้อน 0.153 วัตต์ ต่อ ตารางเมตร องศาเคลวินนะครับแล้วก็คูณด้วยเดลต้า T ที่มีการบวก ตัวประกอบอุณหภูมิเนื่องจากรังสีดวงอาทิตย์ไปแล้วนะครับ ก็คือเลข 11เนี่ยนะครับตัวประกอบรังสีดวงอาทิตย์ นะครับ นะฮะพวกตัวเลขค่าสัมประสิทธิ์ต่างๆ พวกนี้นะค่าสัมประสิทธิ์ค่าอุณหภูมิจากรังสีตัวประกอบพวกนี้เนี่ย มาจากตารางในหนังสือนะครับนะมาจากตารางในหนังสือผมยกมาให้ดูนะครับ ถ้าจะเล่าถ้าต้องไปเปิดตารางให้ดูเนี่ยโอ้โหคงนานเป็นชั่วโมงคงไม่จบนะครับ อันนี้คือ เป็นหนังสือเรียนของผมสมัยเรียนที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับสาขาที่ผมเรียนก็ด้านนี้นะครับ ด้านทำความเย็นนี่แหละนะครับนะ โปรเจกต์จบนะปริญญานิพนธ์ก็ด้านทำความเย็นนี่แหละเขียนโปรแกรมนะ ฮะเขียนโปรแกรมออกแบบตัว chiller นะครับนะก็อยู่เกี่ยวกับวงการทำความเย็นนี่แหละอันนี้ ต่อไปนะครับเราก็ได้นะครับกดตัวเลขตามนี้เลยนะครับทำใน วงเล็บก่อนนะแล้วได้ปุ๊บเนี่ยก็มาคูณกับ 0.15 แล้วค่อยมาคูณกับ 12 เนี่ยนะตัวเลขออกมาก็เท่ากับ 117.5 วัตต์นะครับ ก็แปลงแล้วก็ปัดเศษให้ปัดขึ้นนะก็ได้ทำเป็นวัตต์ก็ทำเป็นกิโลวัตต์ก็หารพันนะครับก็ได้ 0.118 กิโลวัตต์นะ ต่อไปครับ ข้อ3นะหาค่าภาระความร้อนจาก การเปลี่ยนแปลง ของอากาศนะครับ สูตรก็คือนะครับอัตราการแทรกซึมคูณด้วยค่าเอนทาลปีที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะพวกนี้ก็ได้มาจากตารางในหนังสือนะครับยกเอามานะเราก็ได้อัตราการแทรกซึมเนี่ย21 ลิตรต่อวินาทีลิตร per sec นะครับคูณด้วย 0.0456 กิโลจูลต่อลิตรนะครับ นะ แล้วก็มันก็จะได้ตัวเลขออกมาคือ 0.096 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับนะ ไปกันต่อนะครับ ต่อไปข้อ 4 นะครับ 4 ก็จะมี 4 ย่อยนะฮะ4.1 นะหาค่าภาระความร้อนจากผลิตภัณฑ์ที่ จุดที่เป็นก่อนจุดเยือกแข็งนะจุดก่อนจุดเยือกแข็งนะครับนะ ก็จะเท่ากับQ ก็เท่ากับนะ M คูณด้วย C คูณด้วย delta T นะครับ M ก็คือมวลของเนื้อไก่นั่นแหละครับนะ C คือความร้อนจำเพาะนะฮะ delta T ก็คืออุณหภูมิแตกต่างของเนื้อไก่นั่นแหละครับนะ ก็มวลก็จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ค่าความร้อนจำเพาะ C เนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมองศาเคลวินนะครับแล้วก็คูณด้วย delta T ก็จะมีหน่วยเป็นเคลวินนะครับนะก็แทนค่าลงไปก็จะเป็น เนื้อไก่ 10,000 กิโลกรัมนะครับ คูณด้วย 3.18 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับ แล้วก็คูณด้วย delta T นะครับ นะ7ลบด้วยลบ3เนี่ยนะครับ ก็ทำในวงเล็บก่อนนะครับแล้วก็คูณตัวข้างหน้านะครับออกมาก็ได้ 301,000 318,000 กิโลจูลนะครับ ต่อไปก็จะเป็นข้อ 4.2 นะครับหาค่าภาระความร้อนจากผลิตภัณฑ์ที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะครับ สูตรก็ ครับ Q เท่ากับ M มวลของไก่คูณด้วย C ความร้อนจำเพาะแล้วก็คูณด้วยเดลต้า T อุณหภูมิแตกต่างของไก่นั่นเองนะครับ นะฮะก็หน่วยกิโลกรัมคูณด้วยกิโลจูลกิโลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับแล้วก็คูณด้วยเคลวินนะครับก็แทนค่าเข้าไป 10,000 คูณด้วย 1.55 นะครับกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะครับ นะฮะแล้วคูณด้วยเดลต้า T นะครับ ตัวเลขออกมานะครับก็ทำในวงเล็บก่อนนะครับแล้วค่อยคูณตัวข้างหน้านะครับนะกดเลขออกมาก็ 263,500 กิโลจูลนะครับ ต่อไปข้อ 4.2.1 นะอันนี้ก็จะเป็นการหาภาระความร้อนจากผลิตภัณฑ์ที่ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะครับของรถเข็นด้วยนะครับนะ โจทย์ให้มานะครับรถเข็นนะครับ สูตรก็เหมือนเดิมครับนะ มวลนะฮะของเนื้อไก่คูณด้วยค่า C ความร้อนจำเพาะนะครับ คูณด้วยเดลต้า T อุณหภูมิแตกต่างของไก่นั่นเองนะครับโจทย์ให้มา700กิโลกรัมต่อวัน นะ แล้วก็คูณด้วย 0.47 กิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินนะครับตัวนี้ก็ได้จากการนำ ค่าพารามิเตอร์ทั้งหมดไปเปิดตารางนะครับเปิดตาราง จากหนังสือนะครับเอาค่า มาใส่นะครับแทนค่านะครับแล้วก็คูณด้วยเดลต้า T นะครับ ก็กดขึ้นเครื่องออกมาได้ 8,883 กิโลจูลนะครับ ต่อไปข้อ 4.3 นะหาค่าภาระความร้อนจากผลิตภัณฑ์ที่จุดเยือกแข็งนะครับนะ ก็ Q เท่ากับมวลของไก่นะ M นะครับคูณด้วย HFI นะครับ ค่าความร้อนแฝงนะครับ แล้วก็ หน่วยก็จะเป็นกิโลกรัมนะฮะหน่วยของมวลไก่แล้วก็ หน่วยของ HFI ค่าความร้อนแฝงก็กิโลจูลต่อกิโลกรัมครับ แทนค่านะครับ 10,000 กิโลกรัมคูณด้วย ค่าความร้อนแฝง 462 นะครับก็จะได้ 2,460,000 นะครับกิโลจูล ต่อไปนะครับ 4.4 ภาระรวมนะครับภาระรวมของโหลดความร้อนจากผลิตภัณฑ์เอาทั้งหมดที่คำนวณได้เมื่อสักครู่นะยกมาเลยนะครับนะยกมาเลยนะครับ นะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 ชุดนะครับมาบวกกันนะครับก็ได้ 3,050,383 กิโลจูลแปลงให้เป็นกิโลวัตต์นะครับนะ หารด้วย24เอา3ล้านเนี่ยนะครับ503,383เนี่ยหารด้วย24 ชั่วโมงคูณด้วยกับ ตัว 3,600 นะครับ ไอ้ตัวนี้ทำตัวข้างล่างก่อนนะแล้วค่อยเอา3ล้านมาหารนะครับก็จะได้ 35.3 กิโลวัตต์นะครับ ต่อไปนะครับ หาค่าภาระความร้อนอื่นๆนะครับโจทย์ให้มีหลอดไฟเข้ามานะครับเป็นตัวแปรเข้ามาโจทย์ให้200 วัตต์นะครับหลอดไฟเปิดที่16 ชั่วโมงต่อวันนะครับ นะฮะสูตรก็คือ นะครับตามนี้เลย200 วัตต์คูณด้วย16 ชั่วโมงต่อวันนะครับหารด้วย24 ชั่วโมงนะครับก็จะได้ 133.3 วัตต์นะครับแปลงให้เป็นกิโลวัตต์ก็หารพันก็ได้ 0.133 กิโลวัตต์ครับ ต่อไปความร้อนรวมนะครับภาระความร้อนรวมนะฮะรวมทั้งหมดเลยนะครับ เอา 35.3 นะฮะบวกด้วยภาระของหลอดไฟด้วยนะครับเนี่ยเป็นภาระที่เอาหลอดไฟมารวมนะครับ ก็เอา 0.133 มาบวกกับ 35.3 ก็จะได้ 35.43 กิโลวัตต์นะครับต่อไปข้อ 7 นะก็ต้องมีค่า safety เผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับนะเผื่อขาดตกบกพร่องสิ่งใดนะครับก็สัก 10% นะครับเอา 35.43 เมื่อข้อ 6 เนี่ยนะครับมาคูณด้วย 0.1 ก็คือ 10% เนาะมันก็จะออกมาเป็น 3.54 นี่คือกิโลวัตต์ของ 10% นะครับต่อไปข้อ 8 แล้วก็รวมภาระความร้อนทั้งหมดนะครับเอา 3.5.43 กิโลวัตต์บวกด้วย 3.54 กิโลวัตต์นี่นะครับที่เป็นค่า safety นะครับก็จะได้เป็นค่าพลังงานทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับ 38.97 กิโลวัตต์นะครับ ข้อ 9 เลยสุดท้ายเลยนะครับก็เอา ทั้งหมดเนี่ยนะครับมาหาความสามารถของเครื่องทำความเย็นนะครับก็เอา 38.97 จากข้อ 8 สักครู่นี้นะครับ คูณด้วย 24 ชั่วโมงนะครับหารด้วย 20 ชั่วโมงต่อวันนะครับเพราะเครื่องเดินที่ 20 ชั่วโมงต่อวันเพราะว่า อีก 4 ชั่วโมงนั้นเครื่องต้องหยุดเพื่อที่จะละลายน้ำแข็งนะครับ เพราะนั้นก็จะได้ขีดความสามารถของเครื่องทำความเย็นนะครับก็เอาไปเลือกเครื่องทำความเย็นได้เลยนะครับอยู่เป็นขนาดเครื่อง 46.76 กิโลวัตต์นั่นเองนะครับก็จะเป็นเครื่องที่เหมาะสมกับห้องเย็น ที่ใช้ ตามโจทย์เลยนะครับที่ให้มานี่นะครับที่ใช้แช่แข็งสัตว์ปีกนะครับนะฮะแล้วก็มีห้อง blast ด้วยนะครับ blast chill ด้วยนะครับ นะอันนี้ก็จะเห็นความ ซับซ้อนและละเอียดอ่อนของตัวการคำนวณหาภาระโหลดห้องเย็นและการเลือกเครื่องทำความเย็นนะ ฮะเห็นไหมครับ THAI CAMEL ก็ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับนะครับ ก็ แสดงให้ทุกท่านเห็นว่าการ ทำงานในระบบห้องเย็นเนี่ยมันมีความละเอียดอ่อนนะครับนะ เนี่ยแต่ THAI CAMEL ของเราก็มีความสามารถนะครับนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้ามีคลิปอะไรดีๆก็จะมานำเสนออีกนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ THAI CAMEL บนทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะครับนะเรามีหลายๆทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับติดตามกันด้วยนะครับยังไงแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ผมคมสันและ THAI CAMEL นะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ